สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
Kom, kom, kom. Hei.
Hei. Jeg skal komme derfra.
Hvordan?
Hæ?
Ja. Hei, gamle penn.
Nå kommer jeg. <laughs> Se. Kjempe... Oi, du må ikke gjøre sånn.
Kom her. Men jeg får ikke med det.
Nei, det gjør ikke noe. Jeg trenger ikke å bruke.
Jeg får ikke bare med holde deg på når den ligger.
Nei, nei, det går fint. Jeg trenger ikke. ห่อผักที่ยายเพ็ญเก็บมาเมื่อวานค่ะเพื่อนๆ <laughs> เนี่ยค่ะ หนักมาก ยายเพ็ญก็เลยต้องขอพัก มีผักวาราบิค่ะเพื่อนๆ <laughs> อยู่ในถุงมองไม่ชัดค่ะ ผักวาราบิที่เก็บมา โหถุงเบ้อเร่อเลย แล้วก็กระเทียมป่าค่ะ ที่เก็บมาเมื่อวาน งามมากเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้อยู่ในเมือง เดินผ่านมาเมื่อกี้นี้ ก็เลย โทรไปหาแม่ครัว แล้วแม่ครัวเขาบอกว่า แม่ครัวบอกว่าพี่เป็นให้ไปเอากระเทียม เดี๋ยวเขาจะทำอาหารให้ พระเลยพรุ่งนี้ ก็เลยยายเพ็ญดีใจ <laughs> กลับ ไปเอาที่บ้าน ก็เลยหิ้วมาก็เลยพัก เพราะว่ามันปวดไหล่เนาะ มัน <laughs> หิ้วทั้งเมื่อวาน หิ้วทั้งวันนี้ <laughs> อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ยายเพ็ญจะฝากเข้าไป อีก2เจ้าที่บ้าน <laughs> 2ถุงเบ้อเร่อเลย <laughs> เก็บฝากให้คนไหนเขาเข้าไปไม่ได้ หรืออยู่ไกล ยายเพ็ญก็ได้ข้อความจาก เพื่อนคนทางวัดนะคะ บอกว่า เพ็ญเก็บกระเทียมเมื่อไหร่เอามาให้พี่หน่อยนะ เขาว่าอย่างนั้น ยายเพ็ญก็เลยถือโอกาสไปเก็บกระเทียม มาให้พระด้วย ไม่ใช่ให้พระ ไม่ใช่พระ ขอโทษที ให้ญาติโยม ทีนี้ญาติโยมจะทำอาหารให้พระหรือว่า จะแบ่งใครก็แล้วแต่ เนาะ สาธุบุญด้วยกันค่ะ ยายเพ็ญหิ้ว ทุลักทุเล ใกล้จะถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญขอ พิงประตูเขาสักหน่อย เพราะว่ายายเพ็ญจะปิดกล้องค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ